ต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 39 ค่ะ จาก 40 ข้อการใช้กฎแรงดึงดูดตามคำสอนของดร.โจ ดิเพนซ่านะคะเราก็เดินทางมาจนนะคะปลายทางและเหลือวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายกับหัวข้อสุดท้ายนะคะแต่ก่อนจะไปวันพรุ่งนี้เราอยู่ที่วันนี้นะคะที่เราจะคุยกันว่าวันนี้ดร.โจสอนอะไรเรานะคะดร.โจ ดิเพนซ่านะคะสร้างประวัติศาสตร์ในเรื่องราวการใช้ชีวิตในระดับจิตวิญญาณวิทยาศาสตร์และก็นะคะในเรื่องราวการทำสมาธิที่ลงลึกและสร้างประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเราและมนุษย์คนไหนที่ใช้แพลตฟอร์มนี้ได้ผลลัพธ์นะคะนั่นหมายความว่าก็ใช้กับมนุษย์ทุกๆคนได้เพราะเราอยู่ในกฎอยู่ในคลื่นพลังงานและอยู่ในนะคะความเป็นกลางแบบเดียวกันและมีกลไกการรับรู้ในกายภาพของมนุษย์เราแบบเดียวกันนะคะดังนั้นจงมั่นใจได้แหละค่ะว่าถ้าคนอื่นใช้ได้ผลคุณก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกันวันนี้ EP ที่ 39 มาดูกันนะคะว่าดร.โจให้อะไร ในรายละเอียดที่แปลมาจากเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะมาเป็น จากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยโดยประการฉนี้ค่ะเฉกเช่นเดียวกันกับดินเหนียวนะคะพลังงานแห่งความเป็นไปได้ที่ไม่มีสิ้นสุดนั้นถูกหล่อหลอมโดยจิตสำนึก มันเป็นอะไรที่ให้เราย้อนนะคะในเรื่องราวการเป็นเด็กของเราค่ะไม่ว่านะคะเราจะเอาดินเหนียวดินน้ำมันหรือตอนนี้เขาใช้ตัวลามนะคะตัวลายลายลายลามลามลามตัวลามตัวลามนะคะก็ ที่มันแบบว่าสามารถนะคะปั้นอะไรแล้วก็แปรรูปได้มันเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่คือดร.โจอธิบายได้ชัดเจนว่ามันขึ้นอยู่กับตัวคุณจะปั้นอะไรนะคะในความรู้สึกและความรู้สึกนึกคิดของคุณพลังงานความรู้สึกและความนึกคิดของคุณมันเป็นตัวแปรหลักในการที่จะสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นกับชีวิตเรามันก็เหมือนนะคะกับการปั้นดินน้ำมันนะคะเมื่อ สภาวะการที่เอาดินน้ำมันมามันก็จะเหนียวเหนียวนุ่มๆอยู่ในมือเราก็นะคะเริ่มสร้างสรรค์ละว่าเราจะปั้นอะไรสมัยเด็กๆใครเคยเล่นบ้างนะคะคุณทอจี้นี่เริ่มสนุกกับดินน้ำมันที่อยู่ในมือแล้วนะคะก็คือดินน้ำมันนะคะมากิ้ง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 ปั้นนะคะแล้วก็บางทีก็ทำเป็นขดขดวงวงนะคะสมัยเด็กๆมันจะปั้นชอบปั้นขดหอยนะคะขดหอยบนพระเศียรของพระพุทธเจ้าอ่ะนึกออกไหม แล้วก็ชอบปั้นพระพุทธเจ้าเสร็จเรียบร้อยพระพักของท่านแล้วก็ตั้งทำขดหอยแล้วก็ไปติดตรงหนังศีรษะศีรษะของพระพุทธองค์ที่เรานะคะสมมุติว่าเราปั้นเป็นพระพุทธองค์อะไรเงี้ยอันนี้คือเคยปั้นมานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปั้นนะคะปั้นวัวปั้นควาย อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เหมือนกับว่าฝึกให้เราขยันนะอย่านิ่งดูดายอย่าไปอาศัยบ้านคนอื่นแล้วนะคะอย่า เพิกเฉยหรืออยู่เฉยๆแต่ถ้ากลับมาพูดในสมัยนี้ในยุคพลังงานใหม่เกิดมาบนโลกนี้แล้วนะจ๊ะอย่านิ่งดูดายสร้างพลังงานดีๆให้กับโลกไว้ด้วย อันนี้จะเป็นเรื่องราวที่อัปเดต <laughs> มากกว่านะคะอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นแม้จะไม่อยู่บ้านท่านนะคะอยู่บ้านตัวเองก็อย่านิ่งดูดายตรงไหนที่สกปรกรกเลอะเทอะก็ปัดกวาดนะคะเช็ดถูให้มันสะอาดเรียบร้อยมันก็เป็นเรื่องพลังงานดีๆไว้กับที่บ้านโอเคไหมอ่ะนะคะหัวข้อในวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่จะตกผลึกให้เรารู้ว่าการที่จะปั้นชีวิตการที่จะสร้างชีวิตก็ไม่แตกต่างอะไรกับการที่นะคะเราเอาดินน้ำมันมาปั้นนะคะในสิ่งที่เราปรารถนาและต้องการและนะคะความรู้สึกในความรู้สึกของเราและความคิดของเรานั่นแหละเป็นต้นตอหลักในการที่สร้างชีวิตของเราจากกฎแรงดึงดูดและพลังงานความคิดพลังงานความรู้สึกมันจึงเป็นพลังงานมหัศจรรย์ของมนุษย์เราทุกๆคนใครหยิบมาใช้ให้เกิดพลานุภาพใครหยิบมาใช้ด้วยพลังนะคะที่เข้มข้นด้วยพลังของความเชื่อความศรัทธาแล้วเราก็ผู้นั้นจะได้ผลลัพธ์นะคะอย่างที่เหลือเชื่อนะคะที่เรียกความมหัศจรรย์ความมหัศจรรย์ก็จะสร้างได้จากตัวคุณเองทั้งหมดนั่นเองนะคะวันนี้ถือว่าหัวข้อไม่สลับซับซ้อนนะคะเป็นอะไรที่นะคะเราเป็นผู้ที่มีจิตสำนึกสามารถสั่งจิตใต้สำนึกให้ไปเสกไปสร้างไปสั่งหรือไปดึงในสิ่งที่เราปรารถนามาได้เลยค่ะเนาะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาเจอในหัวข้อสุดท้ายนะคะหลังจากที่จบนะคะของ 40 หัวข้อของดร.โจ ดิเพนซ่าเราจะมาแกะรอยของท่านนโปเลียนฮิลกันนะคะเพราะว่า ถือว่าเป็นปรมาจารย์ทางด้านจิตวิญญาณและนะคะเป็นผู้ที่สอนให้คนนะคะทั่วโลกรวยกันมานับไม่ถ้วนนะคะนั่นก็คือดร.นโปเลียนฮิลค่ะเดี๋ยวเรามาแกะรอยหลังจาก ของดร.โจ ดิเพนซ่าจบนะคะวันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ